Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของการดึงแฟนเก่ากลับมา แล้วก็รักสามเศร้า กับเรื่องของปัญหา twin flame และ soulmate นะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อคู่ของเรา คือใครคนนี้ใช่ไหมไม่อยากเสียเวลานะคะ ตอนนี้ในเดือนนี้นะคะมีโปรโมชั่นผูกจิตผูกใจ ลดราคา 70% นะคะ จากราคาจริง อ่ะ อันนี้เป็นรีวิวของการดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ของโปรผูกรักนะคะ สาธุ ขอบคุณมากครับอาจารย์ ขอบคุณมากครับ ได้ผลเร็วกว่าที่คิดเลยถึงกับร้องไห้โทรมาผมตกใจมาก หลายๆคนตกใจมากนะ เพราะว่าคือแบบพยายามทำมาหลายที่แล้วหรือว่า พยายามปลงใจแล้วแหละว่าเขาไม่กลับมาสุดท้ายก็ได้กลับมานะคะทุกคน ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้ราคา จากราคาเต็มนะคะ เราลด 70% นะคะ เป็นราคาเริ่มต้น ซึ่งเราจะเอารีวิวเนี่ยแหละ ซึ่งรีวิวตอนนี้เราเยอะมากเหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจ add ไลน์ไปได้ที่ไลน์ @barbiechisa ส่วนใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเหมือนกัน ลด 50% นะคะ ราคาเริ่มต้น รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ที่บาร์บี้จะไม่เปิดแล้ว บาร์บี้คิดว่าบาร์บี้จะไม่เปิดสอนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น ครั้ง เดียวที่มีสำหรับเปิดสอนตัวต่อตัวนะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนตัวต่อตัวนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นพิเศษที่บาร์บี้จะไม่มีกำหนดสอนอีกแล้วนะคะ ดังนั้นใครสนใจอยากเรียนอยากมีรายได้นะ ตอนนี้บาร์บี้ ดูดวงอยู่ที่ประมาณ 5-6,000 บาทต่อชั่วโมง ส่วนลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยที่จบไปเนี่ยก็ประมาณ 1,000 บาทนะคะ คือจบแล้วปังแน่นอนคืนทุนตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ใครสนใจอาจารย์จะไม่เปิดอาจจะไม่มี plan ในการเปิดสอนอีกแล้วนะ ถ้าใครสนใจ add ไลน์มาได้ที่ไลน์ @barbiechisa เลยนะคะ ลงเรียนได้เลยรับรองการันตีเป็นแน่นอนนะ โอเค ส่วนเครื่องรางก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์มานะคะ มีเสริมเสน่ห์ เสริมความรัก เสริมความมู เสริมหน้าที่การงาน เสริมการเงิน แล้วก็ดึงแฟนเก่ากลับมาได้เช่นกันนะคะ จะมีลิปสีผึ้งน้ำหอม แป้งหน้าทอง แล้วก็เพนดูรัมนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนเรามาเริ่มกันเลยสำหรับคลิปนี้ Random Reading ไพ่อยากจะบอกอะไร บาร์บี้ add ไลน์ที่ไลน์ @barbiechisa ด้านล่างนะคะ ใครที่กดติดตามแล้วเพิ่ง add ไลน์มาก็ดูดวงฟรี1คำถามได้เลยนะคะ add ไลน์กันมาได้เลย ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Ace of Cup คนคนนี้นะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ เขาไม่ชอบเลยตอนที่ คือบี้มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่น่ารักกับเขามาก คุณเป็นคนดีกับเขาเสมอ คุณเป็นคนที่ ดูแลเขาดี คุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วก็สดชื่นสดใสนะ ทุกเวลาที่คุณแบบมีเขาอยู่ข้างๆ คือคุณเป็นคนที่ น่ารักมากๆเลยคนหนึ่ง แต่ทีเนี้ยพอคุณมีสภาวะในการเฉยชา เย็นชากับเขา เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบบทนี้เลย เขาทำตัวไม่ถูกนะคะ โหมดที่เขาต้องมารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น คุณเปลี่ยนไป ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า ฉันทำไม่ดีตรงไหน อะไรอย่างเงี้ย คือมันดูขนลุกนะคะ คือถ้าคุณดีคุณดีใจหายเลย แต่ถ้าคุณร้ายคุณไม่ได้ร้ายแบบโวยวายตะคอกหรือว่าทำไม่ดี คุณร้ายแบบ ถ้าบทที่คุณไม่รักหรือคุณไม่แคร์เนี่ย คุณจะเงียบ คุณจะนิ่ง ซึ่ง สิ่งเนี้ยมันน่ากลัว น่ากลัวกว่าที่คุณจะโวยวายด้วยซ้ำ ถ้าคุณโวยวาย อะไรอย่างเงี้ย คือยังจะดีสักกว่า นะคะ คุณโวยวาย คุณกระโชกโคกฮาก คุณแบบ ไม่พออกพอใจ อันเนี้ยมันยังดูแบบ ดูโอเคอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคุณนิ่ง คุณไม่น่า ไม่เหมือนเดิมอ่ะ เขารู้สึกใจหาย รู้สึกไม่ดี รู้สึก มันเหมือนมันมีอะไรติดในใจ มันเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ย ค่อนข้างมีผล มีอิทธิพลในเรื่องของการกระทบจิตใจกับเขาค่อนข้างรุนแรงเนาะ Ace of Cup เขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขาแล้ว เขากลัวว่าเขาจะเสียคุณไป นะคะ เขากลัวว่าเขาอาจจะไม่ได้รับสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้อีกแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เขารู้สึกเหมือน เสียดายหรือว่า ทำพลาดนะคะ ทำผิดพลาดไป อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดหรือว่า ทำให้คุณเสียความรู้สึกอะไรก็ตามแต่ที่เขาได้กระทำลงไปเนาะ เขา รู้สึกไม่น่าเลย อะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นอารมณ์ฟีลของคนที่เหมือนโทษตัวเองอยู่ลึกๆ หรือว่า กะว่าจะไม่ทำพลาดแล้วเหมือนคนที่ตั้งใจว่าจะรักอะค่ะว่าจะทำความสัมพันธ์นี้ให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคือเหมือน ไม่น่าเลยอะไม่น่าพลาดเลยไม่น่าทำแบบนี้เลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีความกลัวความกังวลขึ้นมาว่าคุณจะรักเขาน้อยลงไหมหรือคุณจะไม่รักเขาแล้วหรือคุณจะรู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบมัน ถ้าภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าawkward ถ้าภาษาไทยก็จะเรียกว่าความมาคุนะคะมันจะมีความมาคุอยู่ลึกๆว่าคุณดูไม่เหมือนเดิมคุณดูไม่ได้คลั่งรักเขาเหมือนแต่ก่อนหรือคุณไม่ได้มีน้ำใจหรือว่าดีกับเขาเหมือนเมื่อก่อนนะคะ อ่ะก็นั่นแหละค่ะเหมือนอย่างที่บอกนะคะเขารู้สึกกลัวนะ กลัวว่าคุณอาจจะแบบห่างนะคะห่างไกลจากเขา หมางเมินนะคะเหนื่อยกับเขาหรือว่ารับในสิ่งที่เขาเป็นไม่ได้ อาจจะกลัวว่าคุณจะไม่แต่งงานกับเขาแล้วคุณจะเปลี่ยนใจ นะคะ8ดาบ นั่นแหละค่ะสิ่งที่เขาต้องการนะตอนนี้คืออยากจะกู้กอบกู้กอบโกยสถานการณ์ ให้สถานการณ์ต่างๆในความสัมพันธ์ที่มันมาคุที่มันไม่ดีหรืออะไรให้มันดีขึ้นนะคะ ใช่ อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่นะคะมันไม่สายเกินไป ในสิ่งที่เขา อยากที่จะปรับปรุงนะคะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ครั้งนี้ขอให้ มันไม่สายจนเกินไป7ดาบนะคะ บาร์บี้รู้สึกว่าเขาน่าจะเหมือนวางแผนอะไรบางอย่าง และเขาก็ต้องการความสำเร็จด้วยนะคะหรืออาจจะวางแผนการง้อนะคะการง้อคุณ มันต้องสำเร็จด้วยอะ7ถ้วย ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย The Tower เอาเขาทำมันพังอีกแล้ว โอเคเขากำลังวางแผนนะคะเพื่อการง้อนะคะแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ เขาแบบ มีความรู้สึกว่ายังไงเขาก็ต้องทำให้ได้ ใช่ เขาจะงัดทุกเล่ห์เหลี่ยมไหมคะ งัดทุกดอก งัดทุกสิ่ง everything ที่เขามี เขาจะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จจนได้ เขาจะไม่ยอมเด็ดขาด ให้คุณแบบ give up จากเขา ให้คุณไปไหนจากเขา เขาจะไม่ยอมนะคะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกทาง เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่เนาะ ก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ คุณยังไงก็หนีเขาไม่พ้นหรอกนะ คุณก็ยังคงจะอยู่กับเขาอยู่ สาม ไม้เท้า Knight of Swords Page of Swords เขารู้สึกผูกพัน เขารู้สึกว่าแบบ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาทำใจไม่ได้ ถ้าหากว่า วันหนึ่งคุณจะต้องเดินออกจาก ชีวิต หรือว่าเดินออกจากความสัมพันธ์ไป เขารู้สึกว่ายังไงก็คือคุณนะ The World คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่ คนเดียวที่เอาเขาอยู่ได้ นะคะ คนเดียวที่เขารู้สึกยอม รู้สึกมีบารมี รู้สึกมีอำนาจ รู้สึกแบบขนลุกทุกทีที่คุณไม่สนใจเขา เขาไม่ชอบสิ่งนี้ ไม่ชอบโมเมนต์นี้นะคะ สิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการให้คุณเนี่ย ยังอยู่ในชีวิตเขา เขาต้องการให้คุณเนี่ยให้โอกาสเขา เขาต้องการให้คุณยังรักเขาอยู่เหมือนเดิม นะคะ เมตตาปราณีเขาอยู่เหมือนเดิมเนาะ ไม่อยากให้คุณหนีไปไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ตามนั้นนะคะ อย่างที่บอก มาดูกันต่อนะ Page of Swords Justice เขารู้สึกว่าถ้าเขาไปง้อคุณเนี่ย คุณต้องตีมึนใส่เขาแน่ คุณต้อง ทำเหมือนไม่สนใจเขาแน่ๆ คุณต้องแบบเย็นชากับเขาแน่นอน แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาจะใช้ความอดทน ใช้ความพยายาม และเขาก็เชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เขาก็เชื่อว่าคุณอ่ะจะต้องใจอ่อนกับเขา เขารู้สึกว่าคุณกับเขามันยังมีกรรมร่วมกัน หรือเขามีความคิดความเชื่อว่าคุณเป็นอดีตชาติของเขา ไม่แน่คุณเองนั่นแหละก็คิดเหมือนกันเนาะว่าเขาคนนี้น่าจะเป็นอดีตชาติกับคุณ เป็นอะไรที่มันมีความผูกพันกันทางใจอะไรบางอย่างที่ ไม่สามารถที่จะอธิบายนะคะ เป็นคำพูดได้ ซึ่ง ใน part นี้นะคะบาร์บี้ก็อยากจะบอกว่าคุณกับเขาก็ คงจะยังตัดกันไม่ขาด เขาจะพยายามทุกวิถีทางนะคะ The Magician เขาเป็นคนค่อนข้างมั่นใจว่าเขาเป็นคนเหลี่ยมจัดด้วย เขาเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่พอสมควรนะคะ มีแผนการชั่วร้าย อะไรหลายๆอย่างที่ ก็คิดว่าคนคนนี้เนี่ย เขาคิดว่ายังไงคุณก็ต้องกลับมาเป็นของเขาให้ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิด แล้วก็วางแผนนะ เพราะว่าเขา คงไม่สามารถที่จะแบบ ทำใจได้ถ้าคุณแบบ เฉยเมยกับเขา หรือว่าถ้าคุณไม่ได้รักเขาแล้วเนี่ยเขารู้สึกไม่โอเคใน part นี้นะคะ มาดู Romantic Angel นะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Forgive and Learning Deception Honeymoon Wedding Passion Forgive and Learning Deception Wedding Honeymoon Passion ก็ <coughs> บาร์บี้ก็รู้สึกว่าเขาก็มี passion กับคุณอยู่นะ มีเคมีมีอะไรหลายๆอย่างที่มันตรงกันแล้วก็เข้ากันได้ ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมันไปได้ถึงการแต่งงานหรือว่า engagement ไปได้ไกลเลยนะคะ แต่ว่า มีอยู่จุดหนึ่งที่บาร์บี้รู้สึกก็คือ มันยังมีเรื่องของการทำอะไรลับหลังกันอยู่นะคะ สิ่งนี้ก็ต้องระวัง นะ มาดู ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะคะ ราศีมิถุน ราศีสิงห์ กันนะคะ แล้วก็พฤษภค่ะ ข้อความนะคะ ที่เขาอยากบอกเรา หรือเราอยากบอกกับเขา คืออะไร ห่างกันแค่กายแต่ใจอยู่ใกล้เธอ เราคงใกล้กันเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจ ฉันคิดถึงเธอแทบบ้า จิตใจเธองดงามฉันสัมผัสได้ ฉันเรียนรู้จากความรักครั้งนี้ อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันเธอจะเข้าใจ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า